สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของน้ำมัน Flushing Oil Flushing Oil คืออะไรนะครับ ก็คือน้ำยาล้างเครื่อง เพื่อทำความสะอาดพวกคราบหรือสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ในระบบนะครับ ตอนนี้มันมีแยกออกมาเป็น สอง ประเภทครับลูกค้าก็คือเป็นแบบ อันนี้นะครับก็คือเราถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกหมดเลย แล้วก็ใส่เจ้าเนี้ยเข้าไปแทนแล้วสตาร์ทเดินเบาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีกับประเภทพวกนี้นะครับ เป็นพวกหัวเชื้อนะครับ เข้มข้นสูง ก็คือเราผสมเครื่องลงไปในน้ำมันเครื่องเก่านะครับ แล้วก็สตาร์ททิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วค่อยถ่ายออกนะครับ พวกนี้ basic เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือทำความสะอาดพวกคราบวานิชหรือสิ่งสกปรกที่ติดค้างอยู่ในระบบนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์สะอาดแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นของสายมอเตอร์ไซค์นะครับ Engine Flush Shooter นะครับของมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท โอเมก้าครับ เก้าศูนย์เจ็ด ตัวนี้ถ้าเป็นรถเก๋งเล็กนะครับ สามารถใช้ได้สามครั้งครั้งละ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถัดมาครับ Motorcraft ครับ Engine Flush นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนมากที่เหลือตรงนี้จะเป็นพวก one shot นะครับ ก็คือใส่ทีเดียวนะครับ ถัดมาครับเป็นของวินครับผม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เอส ที พี ครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท Liqui Moly ครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท Engine Flush นะครับ โอ ดับเบิลยู เอส แบรนด์นำเข้าจากเยอรมันนะครับ หกร้อย บาท Speedster ครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท Word ครับผม จากประเทศเยอรมันนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทครับผม NASA ครับ สามร้อยแปดสิบ บาท ปตทนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาในขนาด สี่ ลิตร และเชลครับ ตัวสุดท้าย สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม ทำไมต้องใช้ Flushing Oil ผมบอกก่อน บางทีน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยใช้เกินระยะหรือน้ำมันเครื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเกาะอยู่ในระบบพวกลูกสูบหรืออะไรก็ตามนะครับทำให้การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ เวลาใช้ก็ใช้ไม่ยากนะครับ และที่สำคัญควรจะใช้ทุกๆประมาณ สองหมื่น กิโลหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอยู่ที่ลักษณะการใช้งานและการใช้น้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ทาง YouTube Channel หรือ ไลน์ แอดนะครับ at sign fast to fly และเพจน้ำมันเครื่องแท้ต้อง fast to fly นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม